คือเจติดใจรามยอนซุปกระดูกหมูของบอนชอนมาก แล้ววันนี้มาเจอเมนูใหม่รามยอนต้มยำหมูกรอบโคตรน่ากิน ปกติเจมาบอนชอนกี่ทีก็กินแต่ไก่ทอดด้วย ไม่ก็รามยอนซุปกระดูกหมูแค่นี้เลย แต่รอบนี้มาถึงก็ไปเห็นเมนูใหม่ เป็นรามยอนต้มยำหมูกรอบเพิ่งออกมาเลยด้วย นี่นี่อันนี้เลยมันคือรามยอนต้มยำหมูกรอบที่เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของเขา
หืม
ขนาดหมูกรอบจุ่มซุปต้มยำก็ยังกรอบอยู่เลย แล้วคือซุปต้มยำเขารสชาติเข้มข้นครบรสมาก มีเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ยิ่งทานหมูกรอบกับเส้นรามยอนพร้อมกันนะ เจว่ามันแซ่บนัวเลยอะเฮ้ยเจคิดว่าในบอนชอนมีหมูกรอบก็พีคแล้ว แต่นี่มีปูด้วยเหรออืมจานนี้มันคือเมนูรามยอนปูล้นเว้ย ตัวซอสเขาจะหอมกลิ่นปูมาก รสชาติจะออกนัวๆมันๆ แล้วคือเนื้อปูฉ่ำหวานมาก อ๋อไอตัวซอสที่เขาให้มามันเป็นซอสมันปูผสมไข่ปูเข้มข้นเว้ย ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูรามยอนหมูกรอบไข่กุ้งล้นๆ คือไข่กุ้งเขาล้นจริงมันเคลือบไปทั่วเส้นเลยอะแล้วพอกินเข้าไปนี่คือฉ่ำทั้งซอสทั้งไข่กุ้ง เฮ้ยเจติดใจหมูกรอบเขาจริงนะเนี่ย กรอบอร่อยจัด ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูที่เจมาทานบ่อยมาก ซึ่งเขาขายดีมาตั้งนานแล้วจะเป็นเมนูรามยอนซุปกระดูกหมู อ๋อแล้วมีพนักงานแอบกระซิบมาว่าถ้าใครที่สั่งรามยอนนะให้เลือกจับคู่กับไก่ทอดบอนชอนหรือว่าเกี๊ยวซ่าก็ได้ จะได้กินในราคาโปรโมชั่นเลยด้วย แต่สุดท้ายเจก็อดใจสั่งเซตไก่ทอดเขาไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน คือติดจริงเพราะมันกรอบนอกนุ่มใน ซอสก็มาแบบฉ่ำๆ แต่จะว่าไปตอนนี้ก็เริ่มจะติดใจไอตัวรามยอนต้มยำหมูกรอบละเอาจริงๆซุปรสชาตินัวหมูกรอบคือถูกต้องเลย ใครจะมาบอนชอนก็ลองสั่งรามยอนมากินคู่กันได้เลย ไหนจะมีใครชอบกินไก่บอนชอนเหมือนเจไหมคอมเมนต์มาเลย